ผมหงอกไม่ต้องย้อมแล้ว คุณลองใช้เคล็ดลับนี้ดูสิ ตอนแรกนึกว่าเป็นเรื่องหลอกลวง แต่ที่ไหนได้มันจริง มันทำให้ผมดำขึ้นได้จริง อย่าไปใช้แชมพูย้อมผมอีกเลย แม้แต่คุณยายของฉันก็ไม่ได้ใช้แล้ว เทคโนโลยีใหม่ในการย้อมผมมาแล้ว เดี๋ยวนี้คนใช้ครีมย้อมผมจากผลไม้กันหมด ไม่ต้องใส่ถุงมือ ไม่ต้องใส่หมวกคลุมหู ไม่ต้องทาทีละเส้น แค่สระผมก็ย้อมผมได้แล้ว สกัดจากพืชธรรมชาติ ทั้งย้อมผมและบำรุงผมไปในตัว ที่สำคัญราคายังไม่แพง ทุกคนสามารถใช้ได้
ถ้าคุณเริ่มมีผมหงอก เชื่อฉันใช้อันนี้ พอผมดำแล้วก็ไม่ต้องใช้อีก นี่แหละสิ่งที่ต้องการ ไม่ต้องผสมไม่ต้องปรุง แค่กดออกมา ถูเหมือนสระผม แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด สีผมเป็นธรรมชาติและเงางาม ได้มา ยี่สิบ ซอง ใช้ได้ปีหรือ สอง ปี
สำหรับผู้ชายที่ผมหงอกขึ้นเร็ว ไม่อยากย้อมผมหงอก ลองใช้ครีมย้อมผมสีดำธรรมชาติ หนึ่งซองหนึ่งสี ไม่ต้องผสมไม่ต้องเติม แค่บีบลงบนฝ่ามือ ดูสิครีมของเราใสแจ๋ว ทาบนผมแห้งแล้วถูเบาๆ ถูๆแบบนี้ จนเกิดฟองหอมๆ ถูอย่างไรก็ไม่เลอะ ดูสิหนังศีรษะของฉันสะอาดมาก ถึงจะหยดเข้าตาก็ไม่แสบตา ไม่ระคายตา ถ้าเปื้อนหน้าผากหรือใบหน้า ไม่ต้องห่วง เอาทิชชู่เช็ดออกเบาๆ ก็สะอาดแล้ว ใช้งานง่ายมาก ดูสิสีดำกับสีน้ำตาลเข้ม ดูดีกว่าดำล้วนไหม ที่สำคัญคือปิดผมหงอกได้ทันที
ยุคของน้ำยาย้อมผมจบแล้ว ถ้าคุณอยากย้อมปิดผมหงอก ไม่ต้องเสียเงินเยอะๆไปย้อมผมนอกบ้าน ไม่ต้องใส่ถุงมือหมวกคลุมหู ย้อมผมเองลำบาก เพราะตอนนี้ในกรุงเทพมีโรงงานทำครีมย้อมบำรุงผมสำหรับคนผมหงอกโดยเฉพาะ เขาบอกว่าไม่ต้องผสมไม่ต้องปรุง แค่สระผมก็ย้อมผมได้ และพืชธรรมชาติให้สี สุขภาพดีและปลอดภัย ฉันสงสัยมาก ว่าสินค้าย้อมผมแบบไหนจะเทพขนาดนี้ วันนี้เรามาที่นี่ ตามกล้องเราไปดูกัน
ดูพี่สาวคนนี้ย้อมผมไม่นานผมหงอกก็โผล่มาอีก ย้อมบ่อยๆ ก็ไม่ดีต่อสุขภาพ ฉันจะสอนวิธีย้อมผมหงอกด้วยพืชธรรมชาติ ไม่เปื้อนมือไม่เปื้อนหน้า หนังศีรษะไม่เปื้อน พูดถึงครีมย้อมบำรุงผมนี้ สกัดจากพืชหลายชนิด สีจากพืช สุขภาพดีและปลอดภัย ดูสิครีมใสๆเหมือนน้ำผลไม้ ใช้ง่ายมาก ไม่ต้องผสมไม่ต้องปรุง ทาบนผมแล้วถู เพราะไม่เปื้อนผิวไม่ระคายเคือง มั่นใจย้อมได้ ถูได้ตามใจชอบ ดูสิหนังศีรษะสะอาดมาก แค่ถูสม่ำเสมอ รอสักครู่ ล้างออกด้วยน้ำสะอาด ผมก็ย้อมเรียบร้อย สีดำธรรมชาติ สีดูเป็นธรรมชาติ สัมผัสดูผมนุ่มลื่น ไม่แห้งไม่กระด้าง หนังศีรษะขาวสะอาด ที่สำคัญปิดผมหงอกได้ สนใจกดลิงก์ด้านล่างซื้อเลย